ปีนี้ก็ตรงกับปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็ม สีแดงอิฐนะครับถ้าพลาดชมต้องรออีกสามปีนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ที่ทีมข่าวของเราเนี่ยรับสัญญาณจากหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทรา
ต่อไปนี้เป็นประกาศเตือนภัย ต่อไปนี้เป็นประกาศเตือนภัย เนื่องจากได้รับแจ้งว่าในขณะนี้การอยู่กลางแจ้งหรือนอกเคหสถานเป็นอันตรายร้ายแรงอย่างยิ่งแก่ชีวิตของประชาชนจึงขอแจ้งให้ประชาชนรับทราบและปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งออกโดยส่วนราชการซึ่งจะได้แจ้งให้ทราบต่อไป ต่อไปนี้เป็นประกาศเตือนภัย ต่อไปนี้เป็นประกาศเตือนภัย เนื่องจากได้รับแจ้งว่าในขณะนี้การอยู่กลางแจ้งหรือนอกเคหสถานเป็นอันตรายร้ายแรงอย่างยิ่งแก่ชีวิตของประชาชนจึงขอแจ้งให้ประชาชนรับทราบและปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งออกโดยส่วนราชการซึ่งจะได้แจ้งให้ทราบต่อไป คำแนะนำจากส่วนราชการซึ่งจะขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมีดังต่อไปนี้ เดินทางกลับเข้าสู่ที่พักของท่านโดยด่วนที่สุดการอยู่กลางแจ้งและสัมผัสกับแสงจันทร์โดยตรงในเวลานี้จะเป็นผลให้เกิดอันตรายต่อตัวท่านได้ ตรวจสอบประตูและหน้าต่างทุกบานในเคหสถานของท่านหากมีประตูหรือหน้าต่างบานใดในเคหสถานของท่านที่ยังปิดไม่สนิทกรุณาปิดให้เรียบร้อยและล็อกอย่างแน่นหนา อย่าให้ความสนใจเสียงที่ดังมาจากภายนอกไม่ว่าเสียงนั้นอาจจะคล้ายกับบุคคลในครอบครัวหรือมิตรสหายของท่านให้เพิกเฉยต่อเสียงดังกล่าวและอยู่ในห้องตลอดเวลา อย่ามองไปที่ดวงจันทร์เป็นอันขาด ขอย้ำอย่ามองไปที่ดวงจันทร์เด็ดขาดหากมีส่วนใดในเคหสถานของท่านที่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนหรือมีสิ่งใดที่มีรูปของดวงจันทร์แสดงอยู่ให้ปิด ขอเชิญทุกท่านมาชมดวงจันทร์มาชมดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง ขอเชิญท่านไปลอยกระทงณแหล่งน้ำใกล้บ้าน ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย คืนนี้พระจันทร์แสนงดงามเปิดประตูและออกจากที่พักของท่านเพื่อมาชมดวงจันทร์ เปิดประตูและออกจากที่พักของท่าน เปิดประตูและออกจากที่ พักของท่าน เปิดประตูและออกจากที่พักของท่าน เปิดประตูและออกจาก
ที่วัดอรุณราชวรารามกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้คึกคักมากนะครับนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยหลั่งไหลมาร่วมงานไม่ขาดสายเลยครับ คุณอรวรรณเผือกไทยสงฆ์มีรายงานเข้ามาครับ เชิญครับ